สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับ วันนี้วันอังคารที่ 13 พฤษภาคม 2018 นะครับ อยู่กับอาชวีทางอาร์เซนอลดิครับสำหรับในช่วงนี้นะครับก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายนักเตะมาฝากกันเช่นเคยนะครับ ขอเริ่มด้วยอัปเดตความคืบหน้าในการดึงเอาวิกเตอร์โยเกเรสมาร่วมทีมของอาร์เซนอลนะครับหลังจากที่มีข่าวรายงานออกมาจากสื่อในโปรตุเกสนะครับอย่างคอริเอโลดามันฮาว่าอาร์เซนอลเนี่ยได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการนะครับ Official Bid ซึ่งเป็นข้อเสนอแรกนะครับที่อาร์เซนอลยื่นให้กับ Sporting Lisbon ได้พิจารณามูลค่า 75 ล้านยูโรนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามนะสื่อในโปรตุเกสอีกรายหนึ่งอย่างเอโบลานะก็รายงานว่าอาร์เซนอลยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้ Sporting Lisbon ได้พิจารณานะครับโดยพวกเขาเชื่อว่าจังหวะนี้มันไม่ใช่จังหวะเวลาที่เหมาะสมเพราะว่า Sporting Lisbon เองกำลังลุ้นแชมป์ลีกสูงสุดแล้วก็ฟุตบอลถ้วยภายในประเทศของพวกเขาอยู่การไปทำให้พวกเขาเสียสมาธิในจังหวะแบบนี้ไม่น่าจะสร้างความประทับใจให้กับสโมสรดังจากโปรตุเกสสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นพวกเขามองว่าอาร์เซนอลยังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการอย่างที่สื่อได้รายงานออกไปแต่ว่าเลือกที่จะรอ timing ที่เหมาะสมนะครับซึ่งก็จะเป็นหลังจากลีกโปรตุเกสเนี่ยจบลงนะครับและนอกจากนี้พวกเขายังรายงานว่าอาร์เซนอลเตรียมข้อเสนอค่าเหนื่อยให้กับวิกเตอร์โยเกเรสนะครับราวๆ8ล้านยูโรหรือประมาณ7ล้านปอนด์ต่อปีหลังจากหักภาษีนะครับซึ่งสื่อระบุว่าเป็นค่าเหนื่อยที่ก็อยู่ในระดับที่เหมาะสมตอนนี้เนี่ยวิกเตอร์โยเกเรสรับค่าเหนื่อยอยู่กับ Sporting Lisbon เนี่ยราวๆ 63,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับซึ่งก็จะประมาณ 3 ล้านปอนด์ต่อปีส่วนสื่อที่มีความน่าเชื่อถือสูงอย่างเดวิดออนสตีนนะครับก็แสดงความคิดเห็นนะครับผ่านรายการของ NBC Sport ว่าวิกเตอร์โยเกเรสเนี่ยเป็นนักเตะที่อยู่ในข่ายที่อาร์เซนอลให้ความสนใจที่จะดึงมาร่วมทีมนะครับโดยนักเตะเนี่ยได้รับความชื่นชมจากอันเดรีย แบต้าผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของอาร์เซนอลอย่างมากซึ่งก็ไม่แปลกนะครับในฤดูกาลนี้เจ้าตัวลงเล่นไป 49 นัดก็ยิงไป 52 ประตูแล้วก็มี 13 แอสซิสต์รวม 2 ฤดูกาลเนี่ยวิกเตอร์โยเกเรสยิงให้ Sporting Lisbon ไปแล้ว 95 ประตูนะครับแล้วก็มี 25 แอสซิสต์จาก 100 นัดที่ลงสนามยังไงก็ตามนะครับเดวิดออนสตินก็มองว่านักเตะเองได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็ให้จับตาดูว่าอาร์เซนอลจะสามารถปิดดีลนี้ได้เร็วพอก่อนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะตัดหน้าคว้าลายเซ็นของนักเตะรายนี้ไปร่วมทีมหรือไม่นะครับส่วนทางฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ยก็มีอัปเดตสำคัญออกมาเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ชัดเจนอยู่แล้วนะไม่ใช่เรื่องใหม่เราเพียงแต่แค่ต้องการสื่อที่มี reputation ดีๆมา confirm นะว่าอาร์เซนอลจะเสริมทัพในตำแหน่งไหนกันบ้าง โดยฟาบริซิโอ โรมาโนบอกว่าอาร์เซนอลจะเสริมทัพในตำแหน่งหน้าเป้าแล้วก็ริมเส้นแน่ๆนะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นๆเนี่ยก็ไม่ใช่ความจำเป็นเร่งด่วนหลังจากที่อาร์เซนอลคว้ามาร์ติน ซูบิเมนดี้มาร่วมทีมได้ แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับ The Independent นะครับก็ระบุว่านักเตะคนต่อไปที่อันเดอร์แบต้าจะเซ็นเข้ามาร่วมทีมเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนชุด U21 อย่างโจนกาเซียนะครับ ซึ่งฤดูกาลล่าสุดก็ลงเล่นให้กับเอสปันยอนนะครับทีมที่เพิ่งจะเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในลาลีกาฤดูกาลนี้นะครับ ยังไงก็ตามนะครับจากการรายงานของทีม News and Tick ซึ่งก็เป็น แหล่งข่าวที่มีผู้สื่อข่าวชื่อดังมากมายนะครับติดตาม account ของพวกเขาอยู่ โดยเฉพาะผู้สื่อข่าวชื่อดังอย่างเดวิดออนสตีน ฟาบริซิโอ โรมาโน ดาเมเชส แล้วก็แกรี่เจคอบซึ่งได้รับความน่าเชื่อถือค่อนข้างพอสมควรนะครับเกี่ยวกับข่าวสารของอาร์เซนอลที่พวกเขาสื่อสารออกมา โดยในครั้งนี้พวกเขาระบุว่าอันเดอร์แบต้าเนี่ยไม่ได้เห็นด้วยกับการที่จะดึงเอาโจนกาเซียเข้ามาร่วมทีมนะครับ โดยมองว่าผู้รักษาประตูอนาคตไกลชาวสเปนรายนี้เนี่ยมีค่าตัวที่สูงเกินไปนะครับเมื่อพิจารณาในมิติที่จะต้องนำเงินราวๆ 17 ล้านปอนด์ แต่ว่ายังไงก็ตามค่าตัวของนักเตะรายนี้มีโอกาสที่จะสูงขึ้นไปได้ถึง 25 ล้านปอนด์นะครับ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการเจรจาต่อรองไปลงทุนกับ backup ของผู้รักษาประตู โดยแบต้ามองว่าถ้านำเงินจำนวนนี้ไป เสริมทัพในตำแหน่งอื่นๆ น่าจะส่งผลดีกับอาร์เซนอลมากกว่า ซึ่งนอกจากอาร์เซนอลที่ให้ความสนใจผู้รักษาประตูของเอสปันยอนรายนี้เนี่ย ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็แอบชำเลืองอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับ ปัญหาก็คือว่านักเตะจะยอมเข้ามาเป็นตัวเลือกที่ 2 รองจากดาบิดรายาโดยไม่มีคำสัญญาหรือว่าเงื่อนไขใดๆ เกี่ยวกับเรื่องของโอกาสลงสนาม หรือว่าโอกาสที่จะได้ก้าวขึ้นไปเป็นมือหนึ่งของอาร์เซนอลเนี่ยก็เชื่อว่าไม่น่าจะทำให้นักเตะเนี่ยยอมตัดสินใจย้ายมาเล่นให้กับอาร์เซนอลนะครับเมื่อมีทางเลือกที่จะได้ลงเล่นเป็น 11 ตัวจริง ซึ่ง นักเตะในตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นตำแหน่งที่น่าเห็นใจนะครับคือถ้าเป็นตัวสำรองแล้วเนี่ยก็มักจะสำรองกันยาวๆนะครับแทบจะไม่มีโอกาสได้ลงเล่น มันไม่มีการเปลี่ยนตัวระหว่างเกม ยกเว้นว่าผู้รักษาประตูที่ทำหน้าที่อยู่เนี่ยจะได้รับอาการบาดเจ็บจนเล่นต่อไม่ได้นะครับส่วนใหญ่เขาก็ไม่มีการเปลี่ยนตัวผู้รักษาประตูกัน มันก็เลยเป็นเรื่องยากที่ใครสักคนที่ฝีมือดีๆเนี่ยจะยอมย้ายไปเป็นผู้รักษาประตูตัวสำรองนะครับ แต่ว่าในเคสนี้นะครับมันก็ไม่แน่ เพราะว่าล่าสุดมีข่าวว่าเรอัลมาดริดเนี่ยให้ความสนใจที่จะดึงเอาดาบิดรายาไป กดดันทางด้านติโบกูตัวนะครับซึ่งดาบิดรายาเองก็เคยมีอิเก้กาซิยัสเป็นไอดอลอยู่แล้วนะครับมีโอกาสที่จะตอบรับข้อเสนอของเรอัลมาดริดถ้ามีการยื่นข้อเสนอมาอย่างจริงจังเนื่องจากว่าติโบกูตัวเนี่ยก็อายุมากขึ้นเรื่อยๆนะครับมีโอกาสดาบิดรายาก็อย่าว่าแต่ดาบิดรายาเลยผู้รักษาประตูคนอื่นก็น่าจะปฏิเสธยักษ์ใหญ่จากลาลิก้ารายนี้ลำบากนะครับซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นก็มีโอกาสที่โจนการเซียเนี่ยจะย้ายเข้ามาเป็น backup ให้กับดาบิดรายาก่อนในช่วงฤดูกาลหน้านะครับสำหรับฤดูกาลต่อไปเมื่อดาบิดรายาเหลือสัญญาน้อยลงโอกาสที่มาดริดจะกลับมาแสดงความจริงจังเนี่ยผมเชื่อว่าก็ยังมีอยู่แต่ในช่วงซัมเมอร์นี้ส่วนตัวมองว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับเช่นเดียวกันกับกรณีของวิลเลียมซาลิบาซึ่งตอนนี้อาร์เซนอลก็มีข่าวว่ากำลังเจรจาต่อสัญญาอยู่กับนักเตะหลายรายนะครับนอกจากวิลเลียมซาลิบาเราก็ยังมีกาเบรียลมาโกเยสบุกโยซาก้านะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าอาร์เซนอลจะยื่นข้อเสนอต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเลนโรทอสซาและก็รวมถึงยาคุบคิวิออที่กำลังทำผลงานได้ดีหลังจากได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวแทนของกาเบรียลมาโกเยสในฤดูกาลนี้นะครับนี่ยังไม่รวมโทมัสปาเตที่อยู่ระหว่างการเจรจาก็ถือว่าเป็นงานหนักมากๆนะครับสำหรับอันเดรียแบต้าที่จะต้องรับผิดชอบทั้งการนำเข้านักเตะที่จะเข้ามายกระดับทีมแล้วก็การพยายามรักษานักเตะตัวหลักของทีมเอาไว้นะครับแล้วก็ไม่ลืมที่จะปล่อยนักเตะที่ไม่อยู่ในแผนการนำทีมออกไปเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายของสโมสรนะครับแล้วก็จะได้นำเงินที่ไม่ต้องจ่ายให้กับนักเตะที่ไม่อยู่ในแผนการทำทีมเนี่ยมาบริหารจัดการเพื่อทำให้ทีมเนี่ยแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับเอาล่ะสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากแฟนบอลอาร์เซนอลเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณนะครับ